สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูไก่ที่เลี้ยงนะครับ มีไก่พันไข่นะครับจำนวน 20 ตัวนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ไก่นะครับได้เริ่มออกไข่นะครับ ไข่ที่ออกครับก็คือ ใบจะค่อนข้างเล็กนะครับ นี่นะครับตัวแรกนะครับ ฟองแรกนะครับ แล้วก็ตัวแรกเลยที่ไข่ก็คือ น่าจะตัวนี้ครับเนี่ย หงอนแดงตัวนี้ครับเนี่ย เพราะว่า ไก่นะครับที่จะออกไข่นะครับ เราสังเกตดูหงอนเขานะครับหงอนเขาจะแดงมาก อาหารที่ให้นะครับก็จะมี นี่นะครับ เราก็จะทำรางแบบนี้นะครับ ตัดท่อ PVC นะครับ ผ่าออกนะครับประมาณ 30% นะครับ ความยาวนะครับ ตัดทิ้งนะครับ 30% ลำนึงเราก็คิดว่า 100% นะครับ ตัดออก 30% นะครับ ไม่ มากกว่าครึ่งนะครับ เพราะว่าไก่เขาจะจิกและอาหารไม่ร่วงนะครับ แบบนี้คือมาตรฐานและก็ดีที่สุดนะครับ เวลานั้นเราก็เติมอาหารลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ อาหารเสริมนะครับ เราก็จะให้เป็นพวก ผักปอดนะครับเนี่ยเขาก็จะจิกกินนะครับ โปรตีนสูงนะครับ โปรตีนประมาณ 28% นะครับ แล้วก็มีแตงโมด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ครับผักกินได้หมด นี่นะครับล้าวนอนก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแกลบนะครับ เราก็จะลอง หนาหน่อยนะครับ ประมาณ1เดือนเราก็จะเอาออกทีนะครับ เพื่อเอาไปเป็นปุ๋ยนะครับ เขาก็จะจิกกินอย่างนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะมีสระอยู่นะครับเนี่ยสระอยู่ข้างหลังนี่นะครับเนี่ย เราก็จะข้างหลังนี่นะครับมองเห็นนะครับมีป่าไผ่มีด้านหลังนี่เป็นสระ ตรงนี้นะครับเราก็จะ เลี้ยงผักปอดด้วยนะครับ เพื่อให้ไก่กินนะครับ แล้วก็มีแหนแดงด้วยนะครับ อาหารเสริม อาหารหลักเราก็จะให้เป็นหัวอาหารนะครับ ไก่20ตัวนะครับ ก็น่าจะไข่ประมาณ ตีซะต่ำๆนะครับ15ใบนะครับต่อวัน นะครับ15ใบต่อวัน เราก็จะมีไข่ไว้กินนะครับ ทุกวันนะครับ เหลือจากกินเราก็ขายนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะขึ้นมาหารังไข่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเขาก็จะขึ้นมาแล้วเขาก็จะไข่นะครับ ถ้าเกิดเขาพร้อมไข่ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรมากครับ เลี้ยงง่ายมากครับ ไก่พันไข่ ถ้าเกิดใครที่จะเลี้ยงไว้รับประทานไข่นะครับ ผมแนะนำให้เลี้ยงเองนะครับ เขาก็จะขึ้นมาหารังไข่นะครับ เช้านะครับก็ให้อาหารนะครับ เย็นเช้าให้อาหารน้ำ ก็ให้เช้าทีเดียวนะครับแล้ว วันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็เปลี่ยนน้ำนะครับ เราก็ลงทุนทำ ไม่ถึง 2,000 นะครับเพราะว่าผมซื้อกระเบื้องมา700นอกนั้นไม้ก็ หาตัดเอานะครับ ใครที่ชอบนะครับทำเกษตรนะครับ ก็มาชมได้นะครับเนี่ยการเลี้ยงไก่แบบบ้านๆเลี้ยงง่ายๆนะครับ เขาก็จะมีความสุขนะครับ เคล็ดลับนะครับเราก็ต้องราดน้ำไว้นะครับตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นเราก็จะราดน้ำหน่อยให้มันชื้นนะครับ เพื่อให้ไก่นะครับได้นอนเล่นนะครับเวลาร้อนนะครับ ไก่ก็จะนอนเล่นกันนะครับ ถ้าเราไม่ราดน้ำปล่อยแห้งมันก็จะร้อนนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนแบบ โซนแห้ง นะครับ ตรงนี้ครับเขาก็จะไม่นอนนะครับถ้าไม้อย่างเงี้ยเขาชอบเป็นไม้แผ่นๆ อย่างนี้ครับ ตรงนี้เขาก็จะไม่นอนตรงนี้ก็เลยกลายเป็น รังไข่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำรังนะครับ ก็คือถ้าตอนนี้ทำ3รังนะครับเพราะว่าไก่ผึ้งไก่สาวนะครับผมเอามาเลี้ยง ได้ยังไม่ถึง15วันเลยนะครับ สั่งมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะบอกอย่างละเอียดนะครับว่า เทคนิคการให้อาหาร ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้เราก็ดูไปก่อนว่าไก่เขา อาการเป็นยังไงสดชื่นไหมกินอะไรนะครับ หลักๆเลยนะครับอย่างแรกก็คือ อาหารนะครับอาหารหลักคืออาหารเม็ดนะครับที่เราซื้อมานะครับกระสอบละ400นะครับ455 บาทนะครับตอนนี้อาหารขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ถึงลูกเลยครับที่เขากินนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ ประเภทผักปอดนะครับใบกล้วยก็ได้นะครับเขาก็กินแหนแดงเขาก็กินนะครับ แต่เราก็ให้เขากินแบบเต็มที่นะครับเพราะว่าช่วงแรกเราบุฟเฟ่เลยครับเขาจะได้ไข่ดี นี่นะครับ ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นเราก็ปล่อยให้เขาเดินนะครับเช้าเย็นให้เขาเดินเล่นนะครับ ปล่อยออกบ้างนะครับให้เขาไม่เครียด สำหรับใครนะครับอยากเลี้ยงนะครับ ก็ ลองศึกษาให้ดีนะครับ มาเลยมาดูผมก็ได้นะครับ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย เราก็ มาแค่เช้าเย็นนะครับ เช้าเย็น นะครับ เลิกงานแล้วก็มาดูนะครับ มาดูไก่เรา แต่ถ้าคนที่มีเวลานะครับ คนแก่ผู้สูงอายุนะครับ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ให้เขาเลี้ยงนะครับ เขาก็จะเพลินนะครับ คนแก่ก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ